วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพูดคุยกันกับสารพัดวิธีในการที่จะเปลี่ยนจากนี่ครับผมกวักมรกตเขียวให้กลายเป็นด่างครับผม มีอะไรบ้างครับผมตามชมนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมน้าต้องพ่อบ้านลุยสวนนะครับในวันนี้เนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการทำให้จากต้นไม้ที่เป็นเป็นต้นเขียวเนี่ยให้กลายเป็นต้นด่างเนี่ยทำได้โดยวิธีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเนี่ยเรามารู้จักไอ้ต้นไม้ด่างก่อนเนี่ยนะครับผมว่ามันด่างเนี่ยมันมีความเป็นลักษณะอะไรยังไงนะครับผมไอ้ต้นไม้ที่เราจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยที่เราจะลงลึกก็คือนี่นะครับต้นกวักมรกตนะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยไอ้เจ้า กวักมรกตด่างเนี่ยครับผมคำว่าด่างเนี่ยก็คือมันเกิดถ้าเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า อ่า variegation นะครับผมซึ่งความด่างของเจ้ากวักมรกตเนี่ยมันเป็นมันก็คือเป็นยีนด้อยนะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยจากเดิมที่มีสีเขียวเนี่ยนะครับมันกลายมีอ่ากลายเป็นมีความด่างก็คือมีสีขาวแทรกอยู่นะครับผมทีนี้เนี่ยมันถ้าเกิดต้นไม้ด่างเป็นที่รู้กันนะครับว่า ต้นไม้ด่างเนี่ยมันจะมีความแพงขึ้นมานะครับก็จะมีคนสรรหาวิธีว่าเฮ้ยทำแบบนี้แบบนี้แล้วทำให้ต้นจากต้นเขียวเนี่ยครับผมมันกลายเป็นกวักมรกตด่างได้มีวิธีการแบบนี้แบบนี้แบบนี้เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้ฟังนะครับอ่าเรามารู้จักคำว่ากวักมรกตด่างก่อนมันก็คืออย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นี้มันคือยีนด้อยนะครับที่เกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยเวลาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแล้วมีความด่างเกิดขึ้นมาได้เนี่ยนะครับผมมันก็จะทำให้เอ่อมันเป็นพันธุกรรมที่มันไม่นิ่งนะครับผมย้ำว่าเป็นพันธุกรรมที่มันไม่นิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ต้นไม้เกิดออกมาเนี่ยนะครับมันก็จะมีโอกาสที่จะมีต้นเขียวนะครับต้นด่างหรือออกมาเป็นเผือกได้เลยนะครับหน่อที่เกิดขึ้นมาใหม่มีโอกาสได้ทั้งเขียวด่างแล้วก็เผือกนะครับผมดังนั้นเนี่ยนะครับมันก็เลยเกิดความไม่แน่นอนและเป็นเสน่ห์ของเขาในการที่จะ ในการเพาะเลี้ยงนะครับผมในการดูแลรักษาต้นไม้ของเรานะครับว่าถ้ามันมีด่างสวยงามขึ้นมาก็ทำให้เราแบบเออสดชื่นมีความสุขขึ้นมาได้นะครับผมคำถามนะครับถามมาหลังไมค์เยอะเลยนะครับว่าเฮ้ยพี่ครับวิธีการที่จะ ทำให้จากต้นกวักมรกตเขียวเนี่ยนะครับมาเป็นต้นกวักมรกตด่างเนี่ยทำได้ไหมนะครับผมคำตอบของผมก็คือว่า ถ้ามีกรณีเดียวนะครับจากต้นเขียวนะครับแล้วกลายเป็นกอด่างได้ก็คือมันเป็นกวักมรกตเขียวเชื้อด่างนั่นหมายความว่าต้นแม่เขาด่างนะครับผมต้นแม่เขาด่างแล้วก็แต่ตัวเขาเองเนี่ยเป็นต้นเขียวแล้วแล้วแล้วเราก็ตัดออกมาชำเนี่ยเวลาที่เราเลี้ยงต่อไปเนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งก็คือประมาณคิดว่าประมาณเป็นปีนะครับผมประมาณแบบตั้งแต่หกเดือนขึ้นไปเนี่ยนะครับหน่อที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็จะมีโอกาสเขียว ด่างแล้วก็เผือกเกิดขึ้นมาได้เนี่ยนะครับผมเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาว่าเอ๊ะถ้าเป็นกวักที่เป็นสีเขียวเลยเนี่ยนะครับแล้วถ้ามาจากกอที่เขาแม่ที่มีด่างชัดๆเนี่ยนะครับเขาก็สามารถที่จะให้สายพันธุ์ออกมาเป็นด่างได้แต่ถ้าเกิดเขียวแบบเขียวอีเลยนะเขียวแบบกอแม่ก็เขียวเลยไม่มีความด่างเลยแม้แต่น้อยเนี่ยโอกาสที่มันลูกที่มันจะเป็นกวักต้นที่เป็นสีออกมาด่างเนี่ยเกิดขึ้นน้อยมากน้อยมากนะครับผมไล่ดูนะครับข้อมูลที่ เพื่อนๆนะครับหลายคนทำมานะครับเช่น เอารากนะครับเอารากของต้นที่ด่างมาพันรอบของต้นเขียวนะครับผมแล้วต้นที่ออกมาใหม่ก็จะมีความด่างเกิดขึ้นอันนี้ผมคิดว่าไม่ใช่ไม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 ่ใช่ครับคือมันไม่สามารถที่จะไปเหนี่ยวนำทำให้พันธุกรรมที่มันเขียวล้วนเนี่ยนะครับผมออกมาได้เพราะนั้นแต่ถ้าแต่ถ้าเกิดว่าเราเอารากของต้นด่างเนี่ยนะครับผมเอามาพันรอบแล้วเราเห็นว่าไอ้กอนั้นมันด่างขึ้นมานั่นหมายถึงว่าไอ้ต้นที่มันด่างเนี่ยก็คือมาจาก ไอ้รากด่างของเขาเนี่ยแหละครับมันมันโตขึ้นแล้วมันทำให้เกิดลูกเกิดลูกที่มันด่างแต่ถ้าเกิดเขียวล้วนๆเนี่ยนะครับไม่มีทางไม่มีทางนะครับหรือบางท่านนะครับบอกว่าเอากวักมรกตเนี่ยเอาไปปลูกใกล้กับไอ้ต้นเงินต้นทองเนี่ยนะครับผมไอ้ที่มันมีต้นไม้ที่มีความด่างเนี่ยนะครับผมแล้วมันจะเหนี่ยวนำทำให้เกิดต้นไม้ใบต้นเขียวนะครับกลายเป็นด่างได้อันนี้ผมก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้จริงนะครับผมนะกรณีที่เกิดขึ้นแบบนั้นได้หมายความว่าเขาเอาต้นที่มีเชื้อด่างนะครับผมมีกวักเขียวแต่มีเชื้อด่างเนี่ยเอาไปปลูกมันถึงจะมีได้มันถึงจะมีลูกหลานออกมาด่างได้นะครับอันนี้ที่ผมเอามาโชว์เนี่ยนะครับมันเป็นต้นเขียวนะครับผมที่อยู่ในกอด่างแน่นอนอันนี้ผม เลี้ยงเองนะครับตัดเองกับมือนะครับผมอันนี้เดี๋ยวมันก็จะมีใบที่มีความด่างอยู่นิดนึงนะเดี๋ยวหาก่อน เอ่อนี่ ใบนี้นะครับ นี่ใบนี้ ก็คือว่าอันนี้มันเขียวพื้นเดิมเขาเป็นเขียวนะเขียวเป็นส่วนมากแต่ก็จะมีความด่างอยู่นิดหน่อยนี่ดูตรงท้องท้องใบตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้กล้องโฟกัสนิดนึงอ่า เนี่ยนะครับผมมีความด่างนิดนิดเดียวนะครับผม แล้วก็ นี่อ่าตรงใบนี้ใบนี้จะชัดที่สุดใบนี้ใบนี้ในนี้ใบนี้ใบนี้ใบนี้นี่นี่นี่ ใบนี้ใบนี้จะเป็นใบที่ชัดที่สุดก็คือจะมีความจะมีความด่างอยู่มีความเป็นด่างลักษณะที่เป็นด่างเขียวอยู่นะครับนี่แหละถ้าเกิดว่าเป็นเขียวในกอด่างเนี่ยนะครับและเอาเขียวในกอด่างเนี่ยเอามาปลูกเนี่ยโอกาสที่จะได้ต้นไม้กวักมรกตด่างเนี่ยก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเกิดเขียวจากต้นแม่เขียวเนี่ยเราไม่ต้องไปทาสรรหาวิธีอะไรครับผมไปซื้อกวักด่างจริงๆมาเลยดีกว่านะครับเอามาเป็นใบก็ได้เราก็มาเพาะนะครับผมเอามาเลี้ยงเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆเจริญเติบโตให้ต้นกวักมรกตด่างนะครับอย่าไปเสียเวลากับการเอาต้นเขียวนะครับผมต้นเขียวแล้วเราไม่แน่ใจว่าเขาเอามาจากกอด่างหรือไม่นะครับผม อันนี้ไม่แนะนำเลยนะครับเสียเวลาเปล่าๆครับผมนะถ้าเกิดว่าเป็นเขียวเชื้อด่างนะครับจากต้นกอที่ด่างอันนี้ก็คือเอามาปลูกเลี้ยงได้ก็จะประหยัดงบนะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับใบหนึ่งก็คือใบของต้นกวักมรกตด่างเขียวเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณอ่าสามร้อยนะครับผมถ้าเกิดใบสามร้อยถึงห้าร้อยนะครับผมก็อ่าอดอ่า เพิ่มเงินนิดนึงนะครับเพื่อความชัวร์นะครับผมแล้วเราก็จะได้ไม่เสียใจนะครับไปซื้อเขียวไอ้ต้นเขียวมานะครับผมแล้วก็เอาตั้งมาลุ้นหนึ่งเสียเวลานะครับผมก่อนที่กวักมรกตเขาจะแตกหน่อให้เราเห็นเนี่ยโอ้โหบางทีซัดไปแบบสามเดือนถึงหกเดือนนะครับผมเราใช้เงินซื้อเวลาผมก็คือเอาซื้อด่างเขียวมาเลยเขียวไอ้ไอ้เขียวด่างมาเลยครับผมจบเรื่องจบราวนะครับผมไม่ต้องไปสรรหาวิธีอะไรนะครับผม นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูภารกิจของวันนี้นะครับ นี่แหละครับอันนี้ก็คือเป็นกวักเขียวในกอด่างนะครับนะตัดเองกับมือครับผมก็รับประกันว่ากอด่างแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวนะก็จะชำแหละแล้วผมตัดใบ ฉับเขาให้นะผมตัด ตัดใบเข้าไป ฉับเข้าให้นี่ นี่อย่างเงี้ยนะครับผมก็ เป็นเขียวนะครับผมที่มีเชื้อด่างนะครับผม นะแล้วก็ซักแจกสัก ห้ารางวัลแล้วกันนะครับผมนะ ฉับก็ให้ สาม สี่ ห้านี่แหละครับผมอันนี้ก็คือเป็นต้นเขียวนะครับผมที่มีเชื้อด่างนะครับผมผมตัดมาจากกอด่างแต่ว่ามันเขียวล้วนเลยนะครับซึ่งเอาไปเลี้ยงเนี่ยนะครับผมก็มีโอกาสที่มันจะให้ลูกหลานออกมาที่เป็นกวักมรกตด่างได้นะครับผมพวกนี้เอามาจากกอเดียวกันหมดเลยนะครับผมที่ผมจะต้องตัด เอาต้นเขียวออกเนี่ยเพื่อเพื่อที่จะเพื่อที่จะให้พันธุกรรมของเขาเนี่ยนะครับผมที่ลงพันธุกรรมที่มันลงไปในตำหัวเนี่ยนะครับคงความคงความด่างเอาไว้นะให้มากที่สุดนะครับผมนี่นี่นี่เดี๋ยวผมให้ดูใบที่มันมีความด่างมากที่สุด เดี๋ยวนะมันจะมีอยู่ใบหนึ่ง นี่นะครับใบนี้นะครับใบนี้นี่นี่ จะเห็นว่าเขาก็จะมีความนี่ใบนี้ เห็นว่าเขาก็จะมีความเป็นมีความด่างอยู่เนี่ยนะครับผมมีความด่างอยู่ นะครับแต่ว่าไม่เยอะนะครับผมก็เลยตัดออกนะครับผม แล้วก็เราเอามาเนี่ยครับผมผมก็จะทำการ เดี๋ยวชำให้ขึ้นรากก่อนนะครับผมเพื่อความชัวร์แล้วผมก็จะทำการ แจกจ่ายนะครับผมให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมร่วมสนุกกันแล้วก็แจกนะครับผมจะได้ เลี้ยงต้นไม้อย่างมีความสุขด้วยกันนะครับผมเอาละครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าโดยสรุปแล้วนะครับการที่เราจะทำให้ต้นไม้เขียวของเราเนี่ยมันด่างขึ้นมาก็คือมันจะต้องมีเชื้อด่างจากกอด่างนะครับผมมันจะถึงให้ถึงจะให้ต้นไม้ที่ลูกหลานออกมาที่มีเป็นใบด่างได้นะครับเราอย่าไปเสียเวลาเอาทำการทดลองเช่นเอาไปปลูกกับ ต้นไม้ด่างไอ้ต้น ไอ้ต้นอื่นๆนะฮะต้น นะหรือว่าไปใส่สารเคมีอะไรพวกนี้ครับผม เราลงทุนนิดนึงครับผม <laughs> ครับนะโอเคถ้าเกิดท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับส่งให้เพื่อนดูนะครับผมแล้วก็อย่าลืม subscribe ไว้นะครับผมเดี๋ยวถ้าไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยนะครับผมมีรากมาแล้วนะครับผมผมก็อย่างที่เรียนนะครับผมเราก็จะทำการร่วมสนุกกันนะครับผมให้ท่านผู้ชมได้เอาต้นไม้นะครับผมเลี้ยงต้นไม้อย่างมีความสุขด้วยกันครับผมเอาละครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ